คำเตือน วี ซี ดี แผ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สูงอายุเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีครับปอมไปเป็นน้องครับวันนี้เราปากันมาที่ร้าน LungNanYai Grand Opening นิ่งนิ่งนี่งงละสินี่น้ำอะอย่างนะครับเป็นน้ำที่เราใจเสิร์ฟบุคลากรในงานนะครับบ่ใจครับเป็นน้ำจากแอร์นี่ครับเราบรรดาเราญาติโยมเราลูกค้ากันมารอกันทั่วหน้าครับ
ยำจิ้นไก่ยำจิ้นไก่ใส่อ่ะครับ
นี่นะครับแม่ก้านหน้าหวานของเรายำจิ้นไก่ครับ confirm เป็นไก่ที่นำเข้าจากเชียงใหม่นะครับ แกงฮังเลนี่หมูนี่เชือดโดย LungNanYai นะครับ เอาสองตินทีเดียว
เอาอันนี้หม้อสามร้อยห้าสิบเลยเหรอครับ
เป็นราคาหม้อสามร้อยห้าสิบ
อันนี้ข้าวซอยแต่ว่าไก่ประวันกำลังทำ
ข้าวซอยครับ
เหลือแต่หน้า
อ๋อเหลือแต่น้ำนะฮะหมูบ่เหลือครับ
นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
หมูนักนักถ้าเขาถูกใจแล้ว
ตรงไหนครับที่หมูนักครับมีสองตินครับคุณเล็กค่ะ นี่นะครับพนักงานหน้าร้านของเรา
เป็นอะไรอย่างก็
ยำค่ะ
ปัจจัย ผักกาดดองกินกับข้าวซอย
ผักกาดดองนี่ต้องนำเข้าจากตังภาคเหนือทีเดียว
ซื้อของไอเซิร์
นี่แหละครับ
จาก ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ้า
ถึงว่าครับโคตราเพชรครับนี่
นี่อยู่ที่ไหนเป็นไส้อั่วประวันเจ้า
ไส้อั่วปลาวันครับ ปลาโทรไปสอดอย่างตั้งหลังหลังร้านครับปลาวันเฮย
นี่จะขายไม่ขาย อันนี้
นี่อย่างครับ
อันนี้เป็นเส้นข้าวซอยเจ้า อันนี้เป็น
ไหนไหนข้าวซอยเขาอย่าง มันสปาเกตตี้ป่ะคะ
ปัจจัยเครื่อง
เส้นข้าวซอยครับคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเส้น
ในในที่บ้านเล่าเล่าเทียนนะเดี๋ยวผมตัวเล่าเทียน แจ้งตำรวจได้
เธอช่างกล้าครับมีการนำสลทไว้หน้าร้านทีเดียวครับ
อันนี้อันนี้
กรุณาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งด่วนครับ โอ้โห
อันนี้น่ะล่ามือเจ้า
ลักษณะเธอกินไปหลายกลมแล้วครับ
ไม่มัดเลยคุณเหรอ
อันนี้
ไซส์ซัก
คุณนันล่างานนี้ก็มาตัวแล้วครับ โบกล้ากินครับ เพราะว่าอยู่หน้าร้านนี่แม่ <laughs> เดี๋ยวจะโดนข้อหากินของหน้าร้านครับ
อันนี้นะโอ้แต่เจ้าขายได้ขายได้ขายได้เก็บไปละหม้อหนึ่งแล้วนะ
โอ้ครับนี่เป็นเคล็ดลับนั่นเองครับ
เต็มหม้อไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีตังสองแสนปลาย
สองร้อยห้าสิบหกกว่าบาทครับ
ร้านนี้เป็นร้านอย่างคะเติมภาษีเงินล้านนะ
คือร้านที่ไหนครับ
เออ
มี
อยู่บนไฟ
บนป้ายเนาะ
นี่ฮะเจ้าของร้านลืมชื่อร้านเก่าๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมีป้ายเอาอยู่ตรงไหนครับป้ายป้ายหายครับ โอ้ นี่แหละครับบรรยากาศหน้าร้านครับคุณผู้ชม เหล่าบรรดา ญาติมิตรรักแฟนเพลงกัน ข้ามน้ำข้ามสะพานลอยมา ดูอาหารของ LungNanYai ได้นะครับเขามีการหมักบ่มเป็นอย่างดีหมูเนี่ยเขาสามารถหมักกันได้ถึงสามวันทีเดียวโดยปราศจากตู้เย็นลาดพร้าวห้าสิบมาแหมน้อยหนึ่งนะครับนี่แหละครับ โอ้โห นี่เป็นแม่ค้าเฉพาะกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อนี่กินในร้านแบบว่าห่อปิ๊กบ้านเลยครับนี่
ลักษณะล้ำขนาดนะครับถึงต้องถึงต้องขั้นต้องนำเอาไปกินที่บ้านกันตัวเอง
กาแฟพะเยา เอ
พวกเราชักรูปกันหน่อยแล้วนี่แหละครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับหน้าร้านอาหารลุงหนานใหญ่ อ้าวหนึ่งแชร์เรียบร้อยครับนี่ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะฮะเอาเปิดประตูเข้าไปดูซิมีอะไรบ้างนี่ครับ คุณพ่อชำนาญครับยังคงมาเป็นปกติเรียบร้อย นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับซึ่งก็ เวลาประมาณสิบโมงครับคุณผู้ชมครับ คุณประเสริฐครับยิ่งอย่างครับ นี่ทีมงานเขาก็ได้นำรถ โอ บี ไปถ่ายทำนะครับแหมต้อยคุณต้อยครับ ถ่ายอย่างครับอ๋อถ่ายกระดูกไก่นั่นเอง อ๋อครับ ถ่ายทำไมครับกระดูกนี่ครับ อ่ะลองดูกันละกันนะครับไผ่เป็นไผ่
ผู้บ่าวป่ะ มันกินน้ำปูคุณละ มันว่าเฮ้ย ผมมาตำที่กระสีที่ดำๆให้
แม่หน่อย
เขาบ่ได้เอาไปว่าขยายเนี่ยว่า
เอามองหน่อยมากัดไก่
อ๋อครับ จะซอยจะจ้อยถ้าเป็นลมนี่
เราจะบรรยายเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างครับลุงหนาน ยำจิ้นไก่ครับจิ้นไก่ยำ
ลุงหนานจะเอามือสวกลงไปแหละครับบ่มีจ้อนแล้วครับลุงหนานครับแม่ นี่อย่างครับอ๋อแกงฮังเลครับคุณผู้ชมเฮ้ย
ยำจิ้นไก่
ปีครับนงครับบ่ใจจิ้นไก่ครับเป็นเป็นปลีครับ confirm ครับ
อันนี้เหรอครับ
อ๋อนี่เป็นเป็นไก่ที่ลุงหนานล่าเกินครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้เปิดล่างถ้วยเลยยังครับ
ไม่ล่างเลยครับ มาแล้วใส่เลย
อันนี้ปีว่าจิ้นไก่ครับ
ลักษณะเป็นเป็นซากไก่โครงไก่
อ๋อครับคือ
เป็นโครงไก่ต้มฟักมาคืนนะฮะ
กระบวนการการคัดคัดกรองแล้วคือเอาแล้วมันครับเปิดแล้วแข็ง
มันนี่ผมตัดเองนะ
โอ้ แล้วครับ
มีอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมนะครับมีขันโตกเข้ามาครับ นี่นี่วงเฮานี่เป็นวง วี ไอ พี ครับคุณผู้ชมครับนี่มาแล้วครับ
ผมเอาเสื้อมาแล้วเนี่ยมันนี่
เอ่ออันนี้คุณอย่างไรครับ
รู้จะไปงานบวช
เออแต่ผมจำชื่อมาได้ <laughs> อ้าวน้องเหลาเปิงนั่นเองนะผมจำชื่อได้ละคุณเหลาเปิงครับ
อันนี้คือเมนูที่เราจะกินกันวันนี้ครับ
นี่มีไส้อั่วครับเมนูของเรามีไส้อั่วมีลาบครับแล้วก็ โอ้หลากหลายอย่างประมาณสี่อย่างด้วยกันครับ ป้าวันครับเสิร์ฟเข้ามา อ้าวประเคนนะโม ยังครับยัง ป้าวันนี่ช่างฮาเหลือเกินครับ เฮฮาปาจิงโกะนะเนี่ย คุณประเสริฐครับยังมีคงมีปล่อยมุกเป็นระยะระยะ เอาละครับ วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่ในระหว่างที่เขากำลังกินข้าวอยู่นะครับ มา ดูกันว่าต่อไปจะเป็นอย่างต่อ อลังการงานสร้างครับคุณผู้ชมครับ เราได้นำช่างฟ้อนจากภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก นะฮะสองท่านด้วยกันเหล่าเปิงครับโดย นำทีมมา เหล่าเปิงนี่ทุกงานจะหันนะครับบ่ขาดบ่เกินเขาจะหันแกเกือบทุกงานทีเดียว <laughs> นะครับลุงด่านไงครับ นี่อย่างครับอ๋อไปวางหน้าร้าน โปรดสังเกตนะฮะลุงหนานจะดูซิ่งย่องเป็นพิเศษ This is a ซิ่งย่องซิ่งย่องก็คือรูปทรงตีฉลุดตูดปอดนั่นเองนะครับบ่มีก้นนั่นเองเขาเรียกว่าซิ่งย่องเดี๋ยวจะมีซุปเปอร์ตัวหนังสือขึ้นตั้งลุมจอนะครับว่าซิ่งย่องแปลว่าอย่าง นี่ฮะจังฟ้อนกับวีกันไป เอ๊ะมาหัวร้านนี้เขาจะเปิดสักกี่เดือนนะครับ LungNanYai ครับ ได้ข่าวว่าสามเดือนแล้วปิดปรับปรุง <laughs> เอามาใจเลยครับอ๋อเปิดเปิดตลอดไปเนาะอ๋อครับบรรยากาศนาร้าน นี่แหละครับฟ้อนวีกันไป นี่จังฟ้อนสองคนนี่บทธรรมดานะครับเพราะต้องนำเข้าจากทั้งภาคเหนือมาโดยเฉพาะนะครับ โปรดสังเกตขี้ปุ่มเธอจะบ่งมีนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทั้งหลาย เอ๊ะเข้าใจคำว่าซิงยองได้อะครับ <laughs> สองคนนี้ครับ ลักษณะเหมือน LungNanYai ฮะเอาละครับวีเข้าไปครับ ทางโต๊ะ วี ไอ พี ของเรายังกินข้าวกินน้ำไปเรื่อยๆโดยบ่ยีระต่อสายตาคนรอบข้างครับแม่ป้าหวันจ้วงอย่างเดียวเลยครับป้าหวันครับ นี่ก็ฟ้อนกันไปอย่างเดียว